ค่ะสองต้นค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวยายไปซื้อมาให้นะคะ
อันนี้มะยม
เดี๋ยวเราเอาไปปลูกที่สวนนะคะ
ชิดอย่างหวานนะคะ
มีต้นอะไรบ้างคะยาย
มีทุเรียนสองต้นค่ะมีมะยงชิดอย่างหวาน
อือหือทุเรียน
อันนี้มีเจ้าคุณทิพย์ อันนี้มี
เจ้าคุณทิพย์คือต้นอะไรคะ มะม่วงอ๋อเหรอ
มะม่วง มันอร่อยที่สุด อร่อยกว่าเขียวเสวยและนี่ก็เป็น
คัดเลือกมาแล้ว
น้ำดอกไม้เบอร์4
โอ้ยมีแล้วก็มีอีกเนาะ
ขาดไม่ได้หลานชาย สั่งมาเลยค่ะ ต้นมังคุด มีค่ะ
มังคุดโถ
สองต้นเลย เป็ดน้ำตัวหนึ่ง้
โอ
ซื้ออย่างละต้น
ย
มังคุดต้นหนึ่ง
อืม อือหือ
เป็ดน้ำต้นหนึ่งปลาวาฬต้นหนึ่งอุ้ย
โอ้โห
โอ้ยตายเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ธรรมดา เป็นงั้นแหละ เดี๋ยวมันก็ผลิใบมาไม่เป็นไร
แต่ต้นทุเรียนนี่สวยมาก ฟอร์มดีมากนี่
อ๋อเหรอ โถ
ซื้ออย่างละต้น
ขอบคุณครับ ดู
สุดยอด3 ปีได้กินผลนะคะ ทุเรียน
ค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวอีก2 วันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำห่อหมกนะคะ ใบยอเราได้มานะคะ ซื้อจากข้างสวนป้าปิ่นนะคะ โอ้โห คัดเลือกแต่แบบใบอ่อนๆนะคะ สุดยอด ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่สวนเป็ดน้ำ&ปลาวาฬนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเอาต้นไม้ที่คุณยายซื้อมาให้นะคะ ลงกันก่อนนะคะ พอดีเมื่อวานน่าจะฝนตก พื้นยังเปียกอยู่นะคะ เราก็เลยจอดได้แค่ ด้านนอกนะคะ ดีนะเนี่ยที่คุณแม่ไม่ตัดหญ้า ถ้าไม่มีหญ้านี่อาจจะ ขับเข้ามาแล้วไม่มั่นใจนะคะ หญ้ามันก็จะช่วยแบบ คลุมหน้าดินนิดนึงนะคะ เราก็เลยจอดไว้ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวติดลมแล้วเดี๋ยวไม่มีใครช่วยเราข้างใน นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นต้นไม้ของคุณยายนะคะ ที่ซื้อมา คุณยายซื้อมังคุดมา2ต้นมะม่วง น่าจะ2ต้น ทุเรียน2ต้น แล้วก็ มะปรางหรือมะยงชิดเนี่ยนะคะ ต้นหนึ่งนะคะ โอ้โห คุณยายซื้ออย่างเดียวเลยนะ <laughs> รักหลานค่ะ คุณยายบอกอีกประมาณ3 ปี 5 ปีก็ได้กินแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เป็นงานปลูกต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูให้อาหารปลากันก่อนว่าเขา โอเคกันไหม นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารปลานะคะ ว่ามัน ให้อาหารปลาตามที่เราตั้งไว้หรือเปล่านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ มันขึ้นรอบ3ไหมลูก16ขึ้นไหม
ขึ้นค่ะ
โอ้ขึ้น โอ้เยี่ยม เดี๋ยวเรากดแมนนวลรอมัน นี่กลางล่างนะคะ HM นะคะ เดี๋ยวมัน ในตีดูดีว่าแบบอาหารมันหายไปเยอะไหม โหเราใส่เต็มมากเลยนะคะ นี่โอเค แปลว่าเขาก็ให้จริงๆอยู่
เมื่อวาน
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เมื่อวานใส่เต็มแม็กเลยค่ะนี่ นี่
2 วันก็หมด
ใช่ดูนี่นะคะ ดูมายังมายัง มันจะไหลไปนิดนึงเนาะเพราะนี่มาแล้ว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  โอ้ เราว่าปลาไม่อยู่คงอ้าปากมารอเลยอ่ะ ดูนะคะ นี่นะคะเราก็ซื้อไม้ยูคาลิปตัสนะคะ เบอร์เล็กนิดนึงเนาะ ของขึ้นหมดเลยนะคะ จาก25 บาทเฮียบอกว่าของล็อตใหม่ เขาขึ้นราคาเป็น30 บาทนะคะ ไซส์2 นิ้ว เราก็ซื้อมาเป็นตัวกั้นฐานนะคะ แล้วเราก็ซื้อพื้นปูมาปูเพิ่มอีก นะคะ แล้วก็คุณแม่ก็ซื้อสังกะสีมาคิดว่าแบบมันควรจะ ใช้กี่แผ่นอะไรอย่างนี้อยากเห็นของจริง นะคะสำหรับ กั้นปูห้องน้ำนะคะ คุณแม่ก็ทำ เอ้ยยะนะสำเร็จแล้ว เดินหน้าไม่ได้ก็ถอยหลังเอาก็ได้นะคะ อันนี้นะคะเราก็จะทำไม้นะคะ เป็นไม้หลัก เอาไป ค้ำต้นไม้นะคะ ก็เลยเอายาวนิดนึง อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขุดนะคะ ปลูกต้น ทุเรียนของคุณยายนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ ก็เป็นต้นทุเรียนของเราอีกหนึ่งต้นนะคะ ก็ เดี๋ยวค่อยมา ดูแลกันอีกทีนึงเนาะ นู่นเราก็กำลังจะปลูกต้นที่สองเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็กำลังจะขึ้นต้นที่สองนะคะ เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ ลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ก็ต้องเอารากออกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าที่สวนเขาแนะนำมา ปลูกก็ต้องให้มันเป็นแบบโค้งไปอยู่ในโคกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็แล้วแต่สูตรนะคะ มันไม่ตายตัวหรอกค่ะ แต่ละแล้วแต่ว่าเราจะเอาแบบ มาประยุกต์ใช้ยังไงนะคะ ปึ๊บลงไปแล้ว ดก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 นะคะ เป็นเคล็ดของ เพื่อนคุณยายนะคะ ก่อนปลูกต้องบอกทุเรียนด้วยนะ หรือต้นทุกอย่างนะ ให้แบบขึ้นร่มเงา อยู่เย็นเป็นสุขนะ ไม่มีแมลง อยากได้อะไรก็บอกเขา ดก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 นะ อร่อยอร่อยนะลูก สำเร็จแล้วนะคะ ต้นทุเรียนต้นที่2ของเรา อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไม้ไผ่นะคะ ที่มัน ไม่ได้ใช้แล้ว เดี๋ยวเอาไปทำไม้หลัก หรือไม่ก็ไปทำตัวฐานอะไรบางอย่างเนาะมาข้างหลังแล้วจะได้แบกไปทีเดียวเลย โอ้ เยอะนะเนี่ย แต่ว่าบางอันมันก็ โดนฝนโดนอะไรมันก็เริ่มผุไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังได้อยู่ เดี๋ยวแม่เอาไปทำไม้หลัก เพราะไม่รู้จำไม่ได้ว่าเราปลูกต้นไม้ตรงไหนตรงบ้าง ไม้หลักไม้ค้ำนิดหน่อยนะคะ อันนี้นะคะ เหมือนกทมนะคะ เพิ่งจะมาขุด ลอกท่อไปใหม่ๆเลยนะคะ ดูสิคะ เห็นไหมคลองดูกว้างขึ้นเลย ว้าวคลองกว้างอยู่นะ สะอาดสะอ้านเชียวแต่เห็นคนพื้นที่ก็บอกว่าก็จะมาปีละ ครั้งหรือ2ครั้งเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกลูกมันใหญ่ไปไหม นี่นะคะ ตอนนี้ก็ ปลูกทุเรียนได้2ต้นแล้วนะคะ พอดีฝนตกเดี๋ยวเราต้องหยุดพักก่อนนะคะ ปลูกต้นไม้หน้าฝนมันก็ดีอย่างนี้นี่เองเนาะไม่ต้องแบบรดน้ำอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ย ช่วงนี้เราเลยพยายามจะปลูกต้นไม้กันนะคะ เป็นอันดับแรกก่อนนะคะ อันนี้นะคะ เราก็ลงต้น มะม่วงนะคะ ของคุณยายอีกแล้วนะคะ คุณยายซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ คุณยายชอบนะคะ เราก็ปลูกนะคะ น่าจะได้กิน ภายใน 2-3 ปีนี้แหละค่ะนะคะ ฝนก็ตกมาปล่อยๆนิดนึงเนาะ แต่ก็ยังได้อยู่ ดีเลยเราจะได้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้คุณแม่ชอบมากเลยค่ะ นะคะ เราก็ทำการ ปลูกต้นมังคุดนะคะของคุณยายเราเองนี่สูงเท่าประมาณเอวละ ยายขี้เกียจรอแน่เลย เอาสูงมาเชีย ต้นมังคุดของเรานะคะ ฝนตกลงมาอีกแล้วนะคะ ฝนตกลงมาจริงๆนะคะ ชาชะกิ่งก้านใบไม่ใช่ นะคะ เดี๋ยวเราก็ กินข้าวรอนะคะ ฝนตกแต่อันนี้ตกจริงละจริงจังละ <laughs> นะคะ วันนี้เราทำอันนี้นะคะ เป็นข้าวผัดของเป็ดน้ำกับปลาวาฬนะคะ คุณแม่ก็เอา แบ่งมาทานด้วยนะคะข้าวผัดใส่แฮมแล้วก็ใส่ไข่ใส่ผักนะคะคะน้าแครอท นะคะ ข้าวผัดของเราเราแบบแอบชอบแบบมีอันนี้นิดนึงแบบใส่ผักนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ว้าวไข่ต้มกับ แกงอะไรนะสิ แกงขี้เหล็กนะคะ สุดยอดแห่ง การเคี่ยวนะคะ ของเราซื้อแกงขี้เหล็กนะคะ มาจากป้าปิ่นนะคะ หมายถึงว่าตัวนี้นะคะ ดูโอ้โห ใบขี้เหล็กนะคะ ซื้อสั่งป้าปิ่นมาแบบอ่อนๆเลยนะคะ
เอามาจากสวนข้างบ้าน
ส่วนข้างบ้านนะคะ โอ้โห
สวนข้างสวนค่ะ
ส่วนข้างสวน โอเค แกงขี้เหล็กสันคอหมูย่าง แล้วก็ใส่สามชั้นนะคะ มันน้อยนิดนึง แล้วก็จี่ให้พอมันขึ้นตัวนะคะ มันจะได้แบบไม่ปล่อยเนื้อแบบ เละมากนะคะ โอ้โห ไปกินข้าวกันก่อนนะคะ รอฝนหยุดตก โอ้ยดู โอเค เดี๋ยวเราขอกินข้าวก่อนนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ ยึดฐานนะคะ นิดนึงเนาะ ปูฐานในตัวยึดไว้ทั้ง4มุมอะค่ะ มันจะได้ ไม่โคลงเคลงมากนะคะ อันนี้นะคะ เราก็ได้ไม้ที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราเอามาทำเป็นไม้แบบ ค้ำต้นไม้ค้ำนู่นนี่นี่ได้ต่ออีกนะคะ นี่นะคะ มุมสุดท้ายนะคะ ที่เราจะ ทำการเลื่อยไม้นะคะ ให้มันเข้ามุมกันนะคะ มันจะได้แข็งแรงขึ้นนะคะ กลัวมันจะแบบ ล้มอะค่ะ ก็เลยมีตัวค้ำนิดนึงนะคะ นี่ เดี๋ยวคุณแม่ถ่ายให้ดูนี่ค้ำนี้ อันนี้เราเอาวางแบบเป็นแนวก่อนนะคะ ค้ำนิดนึง นี่ นี่ นี่นะคะ มีต้นไม้รอปลูกอีกสัก20ต้นนะคะ เดี๋ยวค่อยๆปลูกกัน นี่นะคะ เราก็ตอกเข้าไปนะคะ ยึดฐานให้แน่นนะคะ เรียบร้อย อันนี้นะคะ เราก็มาปลูกต้นมังคุดกันนะคะ ก็ ปลูกไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว กะระยะเอาคร่าวๆก่อนนะคะ เพราะว่าฝนตกเนาะ อากาศดีดินก็ดีด้วย ก็เลยเสียดายฝนเลย ปลูกแบบให้มันแข็งแรงไปก่อนละกัน อันนี้นะคะก็เป็นต้นมะยงชิดนะคะ เดี๋ยวเราลงไปก่อนเนาะ แล้วเราก็กะระยะแบบให้พอไม่ใกล้กันมากสัก 5-6 เมตรอะค่ะ รถจะได้จอดได้อะไรอย่างนี้ด้วยส่วนหนึ่งเนาะ ขอบคุณคุณยายด้วยนะครับ อุตส่าห์ซื้อมาให้หลาน โอ้หลายต้นเลยเนี่ยสูงแบบเท่าอกเลยอะ ต้นสุดท้ายของเราในวันนี้คือ ต้นมะม่วงขุนศรีนะคะ ของคุณยายซื้อมานะคะ ดู โอ้ยต้นไม้เราจะเต็มสวนแล้วนะ นี่หนึ่ง ริมสองริมสามว้าวปลูกต้นไม้ก่อน เร่งรีบปลูกต้นไม้เลยนะคะหน้าฝนมา ค่ะเราก็ ทำไม้ค้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำร่มให้ต้นทุเรียนมังคุดคุณยาย request มานะคะ เหลือจากยูคาลิปตัสเหลือจากการทำฐานตัวนี้ แล้วมันเหลือเราก็มาทำเป็น ไม้ค้ำนะคะ แล้วก็ทำร่มให้เขานิดนึง อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำเป็นฐานร่มนะคะ ทำสี่มุมนะคะ แล้วก็ปักด้วย สี่มุมแล้วใช้สแลน วางไว้ตรงกลางนะคะสี่มุม น่าจะได้อยู่ อันนี้เราก็ไปเอาไม้ไผ่มาจากข้างหลังนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาหัวปลายหัวใช้ลวดรัดเอา คุณยาย request กลัวน้องทุเรียน อะไรอ่ะ กลัวน้องทุเรียนว่าจะแบบ ทนความร้อนไม่ไหว นะคะ นี่ฮึบปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย ปึ๊บนั่นแหละจบข่าวอันนี้นะคะ คุณแม่ก็เติมอาหารปลาไปแล้วนะคะ เผื่อเราอาจจะไม่ได้มาสัก3 วันเนาะ นี่มารอกินเรียบร้อย นะคะ ก็เติมให้น้องให้เต็มที่สุดเลยเนาะลูกนะ นี่อาจจะอยู่ได้สัก 2-3 วันโดยประมาณนะคะ เขามีความสุขกันนะเนี่ย เดี๋ยวสิ นะคะเดี๋ยวเราก็ต้องกลับกันก่อนเนาะเพราะว่า ฝนตกลงมาแล้ว และเดี๋ยวได้เวลาไปรับน้องเป็ดน้ำกับปลาวาฬแล้ว โอ้ดูดูดูมากินมากินดังจุ้มจุ้มจุ้ม เดี๋ยววันนี้เราต้องกลับกันก่อนนะคะ ฝนตกลงมาแรงมากเลย แล้วก็ได้เวลาไปรับน้องเป็ดน้ำแล้วปลาวาฬด้วยนะคะ ยังไงฝากติดตามนะคะ ช่องเป็ดน้ำปลาวาฬนะคะ ด้วยนะคะ กดฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ